บ้านหลังนี้นะคะจะใช้เป็นงานหินอ่อนหมดเลยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นไฟระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็เป็นระบบสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถปิดเปิดผ่านมือถือได้เลยค่ะ โต๊ะทานข้าวนะคะที่เป็นขาสแตนเลสนะคะ สี rose gold เหมือนกันค่ะ จะได้เข้ากับบ้านลูกค้านะคะ top หินอันนี้นะคะ ก็จะเป็น top หินแท้ 100% นะคะ โซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ สามารถแขวนแก้วไวน์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ โซฟาอันนี้นะคะน้องเอลออกแบบเองดีไซน์เองนะคะ เพราะว่าจะเป็นโค้งเว้ามุมนี้นะคะ หินเนี่ยน้องเอลไปคัดมากกว่า 3 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีแร่หินเลยนะคะ ซุ้มที่สวยหรูอลังการมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราแบ่งสัดส่วนจากด้านหน้านะคะ กับโซนด้านหลังนะคะ สามารถวางของได้นะคะ เพราะว่าน้องเอลใส่เป็นชั้นกระจกนะคะ สามารถออกแบบได้หลายสไตล์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่แนว luxury นะคะน้องเอลสามารถออกแบบสไตล์ modern ได้นะคะ สไตล์คลาสสิก สไตล์หลุยได้ทุกสไตล์เลยค่ะ ขอแค่ลูกค้าขอมาน้องเอลก็จัดให้ได้หมดเลยค่ะ